สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นอกจากเด็กๆจะเจอครูเบียร์ในวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ยังเจอกันในวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ วันนี้ครูเบียร์จะมาสอนเรื่องสระอือค่ะ ครูเบียร์มีคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงสระอือมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืน นอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิด คำอือมีมากมาย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้สระอือแบบที่ไม่มีตัวสะกดกันไปแล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สระอือแบบที่มีตัวสะกดกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สระอือนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับสระอี แต่จะแตกต่างกันที่สระอือจะมีสองขีดค่ะ เป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนนะคะ จะเขียนอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ และเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนจากออ่างที่อยู่ด้านหลังเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคำที่ประสมสระอือแบบที่มีตัวสะกดกันนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่ายืน ซึ่งมีนอหนูเป็นตัวสะกด เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านว่า ยออือนอยืน คำที่สองนะคะคือคำว่ายืด ซึ่งมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆก็จะอ่านว่า ยออือดอยืด และคำที่สามนะคะคือคำว่าจืด มีดอเด็กเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆก็จะอ่านว่า จออือดอจืด ต่อมานะคะจะเป็นคำที่ประสมสระอือแบบที่มีตัวสะกดและมีวรรณยุกต์ค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าดื่ม คำนี้นะคะมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด และมีวรรณยุกต์เอกด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆก็จะอ่านว่า ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม คำต่อมานะคะคือคำว่าอื้น มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดและมีวรรณยุกต์โทนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆจะอ่านว่า ออือนออืนไม่โทอื้น ต่อมานะคะเป็นคำที่ประสมสระอือโดยมีพยัญชนะต้นสองตัวค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าปรือ คำนี้นะคะมีพยัญชนะต้นสองตัว คือตัวปอปลาและตัวรอเรือนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆก็จะต้องอ่านว่า ปอรออือปรือ คำต่อมานะคะคือคำว่ากลืน คำนี้นะคะมีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นกันนะคะ คือตัวกอไก่และตัวลอลิงนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆก็จะต้องอ่านออกเสียงว่า กอลออือนอกลืน ต่อมานะคะจะเป็นคำที่ประสมสระอือ โดยมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกด รวมทั้งมีวรรณยุกต์นะคะ คำแรกนะคะคือคำว่าคลื่น คำนี้นะคะมีพยัญชนะต้นสองตัว คือตัวคอควายและตัวลอลิงนะคะ ส่วนนอหนูเป็นตัวสะกด แล้วก็ยังมีวรรณยุกต์นะคะ ก็คือวรรณยุกต์เอก เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆก็จะต้องอ่านว่า คอลออือนอคลืนไม้เอกคลื่น และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่าปลื้ม คำนี้นะคะมีพยัญชนะต้นสองตัว คือตัวปอปลาและตัวลอลิงนะคะ ส่วนมอม้าจะเป็นตัวสะกด และมีวรรณยุกต์โทนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่าน เด็กๆจะต้องอ่านออกเสียงว่า ปอลออือมอปลืมไม้โทปลื้ม ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียน โดยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำให้มีความหมายค่ะ โดยคุณครูจะกำหนดคำมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือมีคำว่า กลาง เสื้อ ยิง ส่วนทางด้านขวามือมีคำว่า ยืด ปืน และคำว่าคืนค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันจับคู่คำกันนะคะ เริ่มกันที่คำแรก คำว่ากลาง เด็กๆคิดว่าควรจะจับคู่กับคำว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่ากลางจะจับคู่กับคำว่าคืนนะคะ รวมกันเป็นกลางคืน ต่อมานะคะคำว่าเสื้อ เด็กๆคิดว่าจะจับคู่กับคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จับคู่กับคำว่ายืดนะคะ รวมทั้งสองคำนี้เป็นเสื้อยืด และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่ายิง จะจับคู่กับคำว่าปืน รวมทั้งสองคำนี้ก็จะออกมาเป็นคำว่า ยิงปืนค่ะ
อ่าเราดูวิดีโอกันจบแล้วนะคะ วันนี้ครูเบียร์จะสั่งงานในแบบฝึกหัดหลักภาษาเล่มสีม่วงนะคะ หน้าที่ สามสิบ บทที่ เจ็ด สระอือ จากที่เราเรียนแล้วนะคะ สระอือ มีเสียงยาว เขียนไว้บนพยัญชนะต้น เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอือจะมีออ่างเป็นตัวกำกับมาอยู่ข้างหลัง เช่น คำว่ามือ คำว่าซื้อ แต่ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ออ่างจะหายไป เช่นคำว่ามืด มออือ ดอ มืด ยืน ยอ อือ นอ ยืน คืบ คอ อือ บอ คืบ นะคะ แล้วครูเบย์ให้เด็กๆเขียนสระอือให้ถูกต้องในหน้าที่ สามสิบ ให้ครบเลยค่ะ และอีกหน้าหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหน้า สามสิบเอ็ด แบบฝึกหัดข้อกอและข้อขอนะคะ แบบฝึกหัดข้อกอเขาให้เราเติมตัวสะกดให้มีความหมายแล้วฝึกอ่านค่ะ อย่างเช่นคำแรก เราจะเติมตัวสะกดอะไรดีคะ อ่า อย่างคำที่ครูเบยยกตัวอย่างเลยใช่ไหม มืด มออือ ดอ มืด เรามาเติมดอเด็กกันดีกว่าค่ะ คำอื่นๆ เด็กๆก็เติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านกันด้วย ข้อขอไข่ให้ขีดเส้นโยงคำให้ตรงกับภาพค่ะ วันนี้ก็จะมีการบ้านสองหน้านะคะ นั่นก็คือหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ